จวดจวดนะครับผม เจ้าอ่างเสียงใหญ่นะครับผมใครชอบนะครับโทรมาเลย ยังมีอยู่สามตัวนะครับนกต่อ อีกตัวหนึ่งต้องรอขนสักหน่อยนะครับผมมันถ่ายขนใหญ่นะครับผม ของปลาลานะครับจวดมากนะครับผม ครับเดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันเนาะ สองกุก นะครับสองกุก ตะเกมนะครับ ส่วนนี้เจ้าเละยังอยู่ใครชอบนะครับนก เล่นได้สายไฟต้นไม้นะครับ สวยนะครับเจ้าเละ อีกตัวของปลาลานะครับยังไม่จวดนะครับบรรทายขนใหญ่ เนี่ยครับดูครับ ก่อนสงกรานต์นะครับใครอยากได้นกเล่นนกต่อนะครับ โทรมาเลยนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆเนาะเดี๋ยวผมเอาไปจดให้ชมอีกรอบหนึ่ง นะครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอ่อหลายท่านถามว่ามีนกต่อ ยังมีนกต่ออยู่ไหมยังมีอยู่นะครับผมนี่ยังเหลืออยู่สามตัวนะครับตัวนี้คือเจ้าอ่างเสียงใหญ่นะครับคูเสียงใหญ่แต่โยนเสียงกลางนะครับตัวนี้อ่างสองถึงสี่คำหนึ่งถึงสี่คำนะครับผม นะครับเป็นสองกุกห้อยนะครับผมสองกุกห้อย สองกุกห้อยนะครับส่วนนี้ตัวนี้เจ้าเละนะครับเจ้าเละส่วนนี้เป็นของปลาลานะครับมามันถ่ายขนมันก็เลย drop ๆนะครับนก นะครับนกต่อเก่าๆนะครับแต่มันถ่ายขนนะครับมันก็ยังไม่จวดจ้าดเหมือนในพวกนี้นะครับ พวกนี้คือมัน นกขนมันดีกว่านะครับสองตัวนี้นะครับ <coughs> ท่านใดสนใจนะครับโทรมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้เลยชอบตัวไหนนะครับผม อ่า ตัวนี้คารมครบเครื่องนะครับ ขัดหนุนนะครับมีอ่างด้วยนะครับ จะ คูเสียงใหญ่นะครับแต่โยนเสียงกลางนะครับนก นี่ครับจวดนกลุงอบตนะครับตัวนี้ยังอยู่นะครับใครสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม จวดจวด เสียงกลางปีนใหญ่นะครับ เฉลยเยอะมากนะครับตัวนี้เฉลยเยอะๆนะครับ นี่ครับ คูยาวๆนะครับผม ใครชอบนะครับผม ส่วนนี้ปลาลาดูครับนกถ่ายขนนะครับก็จะพองเนี้ยตัวตัวใหญ่มากนะครับ หางกำลังออกเลยนะครับ นี่เจ้าเละครับเดินเดินเดี๋ยวก็คูครับผม นะครับใครชอบสไตล์ไหนนะครับ เจ้าเละนี่จะเสียงกลางเต็มนะครับเสียงเพราะนะครับ ส่วนตัวปลาลานั้นก็จะตัวเสียงกลางแก่คูครับตัวนี้ตอนอยู่กับปลาลาที่ผมไปถ่ายคลิปเนาะคูดีมากนะครับพอมามันถ่ายขนพอดีนะครับนก มานี่ก็หลุดเต็มเลยนะครับก็เลย ไม่ได้ทำคลิปเดียวเพราะว่ามันไม่ค่อยจวดนะครับผม ถ้าใครรอนี่สุดยอดนะครับตัวนี้ใครได้ไปถ้าใครใจเย็นนะครับใครใจเย็นผมแบ่งให้ราคาเบาๆนะครับผม อยากจะให้ชม นี่ครับปลาลาดูสวยไม่สวยดูครับผม หางถ่ายใหญ่นะครับ ถ้าถ่ายแซมนี่จะเล่นดีอยู่นก นะครับนี่มันถ่ายใหญ่นะครับนกห้าปีนะครับผม อ่านะครับตัวนี้กุกเดียวนะครับคารมนะครับผม ดู มันถ่ายขนนะครับดูหัวดูอะไรครับเต็มเลยนะครับผม ใครอยากได้เอาไปรอนะครับใครใจเย็นนะครับ ใครใจเย็นนะครับ อ่ะติดต่อมาได้นะครับผมหรือ add ไลน์ใต้เบอร์เลยใต้คลิปเลยนะครับเบอร์ใต้คลิปเลย add ไลน์ได้นะครับอ่าส่วนตัวนี้เจ้าเละครับผมเจ้าเละ อ่าจวดนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงจวดแน่นอน นะครับเจ้าเละ อ่าส่วนตัวนี้เจ้าอ่างเสียงใหญ่นะครับใครชอบตัวไหนนะครับโทรมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้เลยนะครับอ่ะ โอเคครับผม